ฟังด,ด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเปิดฉากยิงกันตั้งแต่ตีสี่ของวันซึ่งอัปเดตตอนนี้เกิดการประทะก,กันอย่างหนักในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับและทางกองทัพบ,บกของไทยเองก็ขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดนซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือดระาุมากกว่าวันแรกซึ่งทหารไทยเราก็ยังถือว่าทาหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับสามารถยึดรถถังของขอเขมรได้เป็นจํานวน6คันยิงกันไปยิงกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าทหารขเขมรเองก็วิ่งที รถถงถัซึ่งเป็นการประทะกันกับทหารพรานที่26ของไทยเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกเลยว่าดุเดือดและความได้เปรียบเนี่ยยังอยู่ที่ไทยนะอาวุธหนักอาวุธแรงกว่ามีเป้าหมายก็คือทําลายฐานทัพที่มั่นของคขมรมให้ได้มากที่สุดติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ,บมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนครับหลังจาก ล่าสุดเราก็อัปเดตไป1คลิป1เรื่องกับกรณีทั่วโลกเนี่ย ออกมาเข้าข้างไทยเราเป็นจํานวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นชาติในอาหรับหรือว่าชาติในอาเซียนต่างก็บอกว่าคขามรเนี่ยเป็นอาชญากรสงครามโดยเฉพาะฮุนเซนนะครับที่มีการบัญชาแนวรบด้วยตัวเองซึ่งทําร้ายพลเรือนประชาชนของไทยเราเป็นจํานวนมากโดยล่าสุดตอนนี้ครับจุดพิกัดที่เดือดที่สุดเนี่ยคงจะเป็นช่องบกกับเขาพระวิหารโดยดานขาเขมรเองก็ใช้ปืนใหญ่จรวด b m 21นะครับที่เขาเหมือนเป็นอาวุธหลักแหละถล่ม ไทยเข้ายึดเนิน469และก็ใช้ปืนใหญ่ปืนโคระดมยิงไทยระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408ซึ่งถือว่าเป็นเนินที่ยังไม่ได้สาคัญมากเท่าไหร่นะครับทหารเขมรนก็เข้ายึดเนิน469ได้สําเร็จนะแต่ว่าในส่วนของเนิน408ไทยเราเองก็ตรึงกําลังอย่างแน่นหนาครับเรียกว่ายังแข็งแกร่งโดยใช้ปืนใด่ถลมช่องบกเนินโนเนมที่ดานเขมรนเนี่ยเข้ามายึดและไทยเราเองก็ปกป้องพื้นที่นี้ได้สําเร็จนะครับในพื้นที่กรรษริย์ศึกและก็กงจักรซึ่งรถถังสกอร์เปียนเนี่ยได้รับใช้ชาติอีก ีกครั้งหนึ่งครับก็มีการปกป้องปราสาทตามเมืองทมและไทยยังก็อัดต่อนะครับยึดภูมะเขือไล่ฐานคเมนเนี่ยออกจากฐานที่มั่นทันทีโดยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปครับคือมีการโจมตีกันตั้งแต่เวลาตีสีครึ่งฐานกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากยิงฐานไทยอย่างดุเดือดในรอบพื้นที่ กับแนวรบปรา,าสาทพาวิหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สาคัญเลยเพราะถ้าเกิดว่าเรายึดตรงนั้นได้เรายึดแนวรบตรงนั้นได้เนี่ยมันจะกลายเป็นความได้เปรียบของไทยเราเพราะอยู่สูงกว่าซึ่งถ้าเกิดทางเขมรอยากจะบุกยึดคืนบุกโจมตีไทยเราก็ต้องปีนหน้าผาขึ้นมาซึ่งตอนนี้รูปแบบการรบของฐานกัมพูชาเองครับก็มีการประชิดตลอดแนวชายแดนในพื้นที่กรัตรศสสึกซึ่งเป็นเขตรับิชอบของกองพันทหารราบที่21ต่อมาครับบริเวณพื้นที่กงจากกวมทหารราบเฉพาะกิจและก็กองทั้น ได้ทาการยิงฉากจากฝ่ายแนวของทหารไทยเพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากทหารกัมพูชาเนี่ยจะใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่จากนั้นเวลาตีสี่ห้าสิบับหน่วยเฉพาะกิจของทาหารพลานี่ยี่สิบหกก็มีการตรวจสอบยานพาหนะซึ่งก็คาดว่าเป็นรถถังของฝ่ายกัมพูชาจอดเรียงหน้ากระดานจํานวนหกคันบริเวณพิกัดที่บอกไม่ได้ซึ่งจะตรงข้ามกับช่องปลดต่างกลายเป็นว่ายิงกันเพียงแค่20นาทีครับทหารคำเหมินเองเขาก็วิ่งปาราบทิ้งรถถังจํานวน6คันเนี่ยมันเยอะมากนะครับ แล้วมันก็ถือว่าเป็นแต้มต่อของไทยเราที่สามารถยึดได้แบบนี้อาวุธหนักของคำเหมนก็ลด,ดระดับลงไปอีกแล้วหลังจากนั้นครับเวลาตีสี่ห้าสิบสี่นาทีครับบริเวณพื้นที่กริส,ส์ศึกทหารไทยและก็ด่านคำเหมนเองก็มีการประจําแนวประจันหน้ากันต่อมาในเวลาตีห้าสามสิบครับบริเวณพื้นที่ซูรูป,ปากกล้วยการกัมพูชาเนี่ยเปิดฉากยิงส่วนไทยเราก็ใช้รถถังเบาสกอร์เปียนยิงซับพอร์ตอยู่ตลอดบริเวณข้างปราสาสต์ตาเมืองทมส่วนในบริเวณช่องบอกเองครับก็มีการใช้อาวุธปืนใหญ่ ยิงซับพอตจากนั้นฝั่งไทยของเราเองก็มีการขอสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงลงหลังเนินโนเนมและก็ยิงทําลายที่ตั้งรถถังปพื้นที่ตรงข้ามช่องบกก็เรียกว่ากําลังฝ่ายไทยเราเองครับเพิ่มที่จะเข้าตีปกป้องภูมิะเขือได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฐานกัมพูชาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเข้ายึดเนิน469ได้เนี่ยด้วยการใช้ปืนใหญ่และก็ปืนคอทางที่ใต้ของบริเวณช่องบกรวมไปถึงระดมยิงใส่ฝ่ายไทยในเนิน408โดยใช้ b m 21จากอำเภอจอมกระสานนะครับก็ระดมยิงไปทางซัมแต่โดดานไทยของเราเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ขนาด155ม mm, ิลลิเมตรและสนับสนุนการต่อต้านปืนใหญ่ซึ่งตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนตลอดทั้งแนวเลยนะทั้ง4จังหวัดทั้งบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลและก็สุรินทร์เรียกว่ายังดุเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับคำ เมียนก็พยายามประชิดแนวชายแดนไทยเราก็พยายามจะยึดฐานที่มั่นเป็นพื้นที่ตั้งสําคัญเพื่อชิงความได้เปรียบก่อนช่องบอกตอนนี้เนี่ยมีการตอบโต้ระหว่างปืนใหญ่กับ BM21 แต่ว่าปืนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่หวังผลได้สามารถยิงได้ระยะถึง40กิโลเมตรนะครับในบุรีสัมเตหทหารราบของเราและก็รถถังเนี่ยตอบโต้กําลังจะยึดพื้นที่คืนอย่างนี้ผมบอกไปครับ ในโซนที่ดูเดือดที่สุดเนี่ยก็คงเป็นโซนเขาพระวิหารกับโซนช่องบกนะที่เขมรพยายามจะยึดชิงความได้เปรียบตรงนี้ให้ได้แต่ไทยเราก็ไม่ได้ยอมส่วนปราสาทต,ตาควายกัมพูชาก็เพิ่มกําลังขึ้นมาเป็นจํานวนมากครับหรือว่าปราสาทต,ตามเมืองทมไทยเราก็วางกําลังส่วนกัมพูชาเนี่ยพยายามเข้าตีโดยยอดล่าสุดเฉพาะในวันนี้ครับปรากฏว่ากัมพูชาเองนอกไปทั้งหมดเนี่ย24รายด้วยกัน โอ้โหเยอะมากนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่2ครับมีการเปิดเผยว่าความเสียหายหลังจากที่สู้รบกัน1นึ่งวันเต็มๆกลายเป็นว่า ทหารไทยเราเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาครับโดนปืนใหญ่ไทยเราโจมตีเนี่ยตรงข้ามช่องบกนะซึ่งมีการทําลายปืนคหนึ่งร้อยจำนวนสามกระบอกและด่านกัมพูชาเองก็เสียชีวิตไปดังสิ้น24รายโอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับแต่ก็ขอไว้อะไรให้กับทหารกล้าของไทยเราทุกนายด้วยนะที่กล้าเสียสละในการรบกับคเขมรนในครั้งนี้ก็เรียกว,ว่าความได้เปรียบของไทยเรานั้นคือการใช้ปืนใหญ่ m 1 9 8 Howitzer ฮวอร์ ยิงสนับสนุนข้ามพื้นที่ช่องบกเพื่อโจมตีฐานปืนคอของฐานกัมพูชานะครับเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปทหารเขมรเสียชีวิตเป็นจํานวนมากและก็มีรายงานล่าสุดออกมาอีกแล้วครับว่าพื้นใหญ่อัตราจรล้อยางของไทยเราขนาดลำกล้อง155ม mm, มได้เข้าพื้นที่กําหนดเป้าหมายและทําลายระบบยิงจรวดหลายลำกล้องหรือว่า BM21 ของเขมรซึ่งตั้งอยู่ในอําเภอจอมกระสานประเทศกัมพูชาอีนะครับ โดยก็มีวงในจากสื่อหลายสนักออกมาบอกว่าไทยเรายิงตอบโต้ไปแล้วกลายเป็นเครื่องยิง BM21 ของคขมเนที่ยิงใส่ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ย ถูกทำลายไปแล้วถึง12เครื่องด้วยกันแม่แบบนี้มันสะใจสุดๆนะครับปืนใหญ่อัตรารจรล,ล้อ,อยางเนี่ยเป็นปืนใหญ่ที่มีระยะยิงไกลที่สุดมากกว่า40กิโลเมตรนะครับและก็มีอัตราการยิง6นัดต่อนาทีผลิตในประเทศไทยเราครับซึ่งก็มีความร่วมมือจากประเทศอิสราเอลเจ้าพ่อเจ้าแม่สงครามได้ดําเนินการผลิตปืนใหญ่อัตราจรล,ล้อ,อยาง ให้กับไทยเราด้วยเรียกว่าการผลิตดังกล่าวเนี่ยถือเป็นความสําเร็จที่สําคัญของกองทัพไทยเลยในด้านการพึ่งพาตนเองและก็ด้านยุทธโภคกรจ,จากการขยายสายการผลิตยอย่างต่อเนื่องนี่เป็นเรื่องราวอัปเดตกับเหตุเฉพาะหน้าของไทยเราในบริษัทแนวชายแดนระหว่างการตอบโต้ขมรที่บุกยิงไทยเรากนซึ่งตอนนี้ครับกองทัพไทยของเราเองก็มีการประนามหุนเซนว่าเป็นอาชญากรสงครามนะที่บัญชาการรบโจมตีพลเดือนสังหารคนไทยบริสุทธิ์และก็ขอประนามอย่างร ุนแดงต่อการใช้อาวุธยิงระยะไกลโจมตีเป้าหมายพลเรือนอย่างต่อเนื่องของกองทัพคำหมีนะครับโดยก็มีหลักฐานที่มีอยู่เชื่อได้ว่ารัฐาบาลกัมพูชาเนี่ยจะนําโดยฮุนเซนที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีอันน่าสะเทือนใจเหล่านี้โดยการกระทําดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงขาดความเคารพต่อชีวิตมนุษย์และไร้การเยแสต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนฐานไทยเราเองไม่ได้มีเป้าหมายการสังหารพลเรือนนะแต่ต้องการทำลายฐานที่มั่น ที่เป็นยุทธศาสตร์หลักของขมรและตอนนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากนะครับว่าไทยเราไปยึดปรา,าสาทเขาพระวิหารจริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็มีการออกมาถแถลงชัดเจนว่าไทยเราไม่มีเป้าหมายที่จะยึดปรา,าสาทเขาพระวิหารคืนแต่ต้องปกป้องแผ่นดินไทยในแนวรบเขาพระวิหารเพียงเท่านั้นจากการลุกดานของด่า,า mer, นขมร้นครับและยึดหลักกติกาสากลแม้ว่าคนไดส่วนใหญ่อกแม้ว่าคนไดส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะให้เป็นจริงตามกระแสะข่าวที่มีการลือออกมา แต่ก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดการสรุรครั้งนี้ทหารไทยเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะยึดปราสาทเขาพระวิหารนะครับอาจจะทําให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเอาไปโจมตีได้ว่าไทยเราจะยึดปราสาทนี้ซึ่งในการสู้รบในแนวเขาพระวิหารเนี่ยมันสําคัญมากนะครับเพราะว่าเป็นการปกป้องอธิปไตยของไทยเราทั้ง ภูมะเขือโดนตวนสัตว์ตาโสมและก็ผาโมอ,อีแดงส่วนวัดแก้วศิขาคีรีสวาที่เชิงปรสงาสาทขปวิหารน,นั้นเคยเป็นของไทยมาก่อนในปี2554ที่ขมรจับตัวทหารพานไทยเราไปบนวัดแล้วยึดวัดแก้วเบ็ส็จซึ่งการสู้รบครั้งนี้ไทยเราก็ยึดวัดแก้วคืนแล้วแต่ว่ายึดเป็นฐานที่มั่นในแนวรบนะครับไม่ได้ยึดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซโดยเป็นยุทธศาสตร์สําคัญมากก็เลยทําให้ตอนนี้คณะรัฐมนตรีความมั่นคงยูเอ็นเนี่ยมีการเรียกประชุมฉุกเฉินครับกับสถานการณ์ การปะทะระหว่างไทยกับเขมรซึ่งเกิดขึ้นจากการร้องของซึ่งเกิดขึ้นจากการเรียกร้องของนายกคุณมาเนตของกรัรมพูชาโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ถ้าเกิดตามเวลาในประเทศไทยเราก็ประมาณตีสองโดยจะประชุมกันในวันนี้นะครับตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณตีสองของวันซึ่งก็ถือว่าไร้พราณีจริงๆนะครับกล้าได้จะโจมตีไทยเราก่อนแต่สุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่สู้นะครับไปเรียกร้อง UN ไปฟ้องสหประชาชาติต่างๆน,น,ๆนานาแต่ก็อย่างดีทราบกัน ตอนนี้เนี่ยในหลายสื่อหลายประเทศเขารู้หมดแล้วว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเปิดสงครามเริ่มยิงกอดนะครับและก็ทําให้ประชาชนคนไทยได้รับบาดเจ็บเป็นจํานวนมากอย่างสื่อของประเทศอังกฤษเองครับก็มีการบอกว่ากัมพูชาเริ่มสงครามและก็ยิงกอดสื่อจีนก็บอกว่าเหมือนกันนะกัมพูชาเนี่ยยิงกอดในสงครามเปิดไฟสงครามก่อนเนี่ยส่งบลให้พลเรือนไทยบาดเจ็บเป็นจํานวนมากหรือว่าจะเป็นไต้หวันพม่ารัสเซีย เยอรมนีฟิล so, so, ิปปินญี่ปุ่นอาหรับลาวและเกาหลีใต้หรือว่าสวีเดนก็มีการประนามชาวกัมพูชาเหมือนกันสำหรับการโจมตีพลเดือนหรือว่าโรงพยาบาลส่วนเกาหลีเนี่ย โอ้โหเรียกว่าอยากจะมารบกับไทยเราใจจะขาดนะครับเพราะเหมือนเขาไม่ลืมบุญคุณที่ไทยเราไปช่วยรบในสงครามเกาหลีส่งทหารไปส่งซาเบียงไปคือช่วยเหลือทุกอย่างงานนี้ผมคิดว่าเขาเมรน,น่าจะเละนะครับถ้าเกิดยืดเยื้อไปมากกว่านี้เราอาจจะใช้กริปเพนเข้าบินรบที่อันตรายมากกว่า F16 ซึ่งยังไงก็รออัปเดตความคืบหน้ากันต่อกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรา ต้องบอกได้เลยว่าเป็นการรบที่ยากสําหรับทหารไทยนะครับเพราะคำเหมรนใช้ พลเรือนของตัวเองเนี่ยเป็นโลก่กำบังไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายาลำกล้อง BM 21หรือว่า IM 7 0เนี่ยไปวางในบ้านคนไปวางในชุมชนเพื่อที่จะป้องกันทหารไทยเราเนี่ยระดมยิงปิดเกมก็เลยส่งผลให้เราใช้ S 1 6ในการโจมตีเพื่อที่จะได้ความแม่นยำได้ตรงเป้าหมาย100%เรียกว่าต้องรอติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับซึ่งสำหรับผมเองก็จะพยายามอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบนี้แน่นอนว่าที่ผมอัปเดตออกมาเนี่ยเป็นข่าวจริง100%เ เป็นข้อมูลจริงที่เชื่อถือได้100%และหากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้อัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดดักจัดเต็มกันได้เลยและก็อย่าลืมส่งกำลับบงใจแรงใจให้กับตา,าแนวหน้าทุกนายด้วยรวมถึงพี่น้องที่อยู่ใกล้แนวชายแดนส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบาย,บาย